สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนแลงๆ ครับ ทักทายบรรยากาศตอนแลงๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศที่วารินชำราบครับพี่น้อง บรรยากาศดีบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศเด้อครับพี่น้อง ตอนแลงๆ ครับ บรรยากาศ ลมเงียบสนิทแล้วพี่น้อง เงียบสนิทแล้วพี่น้อง ลมหนาวบ่มีแล้วครับ ทักทายพี่น้องตอนแลงๆ ครับ ได้หยังกินแลงเนาะพี่น้องเนาะ สุผู้สุคนครับ ทักทายพี่น้องชาวเรียวชาวเฟซบุ๊กนะครับ เข้ามาแล้วก็ทักทายกับช่องสุรศักดิ์อยู่เย็นได้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ไม่ว่าจะในคลิปเรียวหรือว่าในคลิปสตรีมหรือว่าไลฟ์สดนะครับผมพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องสุรศักดิ์อยู่เย็นนะครับผม ที่ได้ทำคลิปให้สายตาสู่สายตาพี่น้องต่อไปครับพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ มาทักทายตอนแลงๆ ครับพี่น้อง ชัดเจนไหมครับ เสียงชัดเจนไหมครับ ทักทายทุกท่านนะครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศครับ ตอนแลงๆ ครับ ที่วารินชำราบนะครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับผม